กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ระหว่างทางเนาะที่เรากำลังอันอ่าจอดอ่าพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเช้าห่มเช้าเย็นนี่แหละ <laughs> ก็มีอันพ่อค้าเนาะเพิ่นนั่นเพิ่นมาขายหมักตองเลงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ้านเฮาสิเอิ้นว่าหมักตองเลงเนาะโดยโดยอ่ะสบายดีสบายดีอยู่อ่ะ
สบายดี
โดยโดย
โดย
โอ้ขายมีหยังขายนำแน่เนาะนี่เนาะ
โดยหลายอย่างอยู่
หลายอย่างอันเนี้ยบ่นี่นะโอ
ต้มขน้มนำ
มีข้าวต้มขนมนำพ่อพี่น้องเอ้ยสิไปขายทางไหนอันนี้น่ะ
ฮะ
สิไปขายทางไหนอันนี้
ขายเลาะไปแต่บ้านนี่แหละ
เออ
ไปเบิดทั่วบ้าน
ไปรับเอาบ่หรือว่าได้อันนี้น่ะ
ฮะ
ไปรับมาบ่หรือว่าได้อันนี้
เออไปหับชื่อเขามา
โอ้รับมาได้ได้อันนี้น่ะ
มันก็สามถุงสิบ
สามถุงสิบพัน
โดยโดยโดย
อ๋อสามสามถุงเป็นนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่สามถุงแบบอ่าแบบนี้บ่สามอันนี้ก็
โดยโดยแพ็คหนึ่งสิบพันกี
สิบพันมันบ่อันนี้น่ะ
โดย
อ่า
ไปรับมาแพ็คหนึ่งสิบสิบพัน
สิบพันก็เป็นเงินไทยก็สี่สิบบาทเนาะ
โดย
สี่สิบบาทพ่อพี่น้องเอ้ยขายเบิดบ่แต่ละมื้อนี่ว่าได้นี่
ก็เบิดอยู่
เบิดแม่นบ่
โดยโดย
อ๋อขายแต่เช้ากันบ่นี่ว่าได้นี่
แต่เช้า
อ๋ออ่าขออนุญาตถามชื่อเลยเนาะชื่อว่าจังไดเนาะอันนี้น่ะ
ชื่อถาวร
ถาวรบ่
โดยโดย
เอออยู่บ้านไหนอันนี้น่ะ
อยู่ปากซอง
อยู่ปากซอง
โดยโดย
อืมขายเป็นนี่ซุมื้อเนาะอันนี้เนาะ
โดยโดย
เออโดยโดยอันนี้มันหยังซะนี่
อันนี้มันเป็นหมกปลา
หมกปลาโอ้ได้กินก็มีเนาะอันนี้พ่อพี่น้องเคยได้ยินว่าว่าต้าอยากเข้าเนาะว่าต้าอยากกินหยังเนาะ
โดย <laughs>
โอ้บ่เซียน
เอาสบายดีว่าต้า
อ่าสบายดีสบายดีบ่เซียนสิซื้อให้กินได้เนาะ
บ่จิตได้สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
โอ้
โอ้ว่าต้าอยากกินหยังว่าต้านี่
อยากอยู่วันนี้ตอนนี้ก็อยากเข้าอยู่เข้าอยู่
โดย
หรือว่าสิกินมักสะดีบ่ว่าต้า
พี่น้องเอ้ย อันแล้วแต่บ่แสนมีน้ำใจให้ซื้อกินตัวใดก็ก
อื ม
คือบ่มีตำบักหุ่งเนาะ
ินเนาะบ่ตาบ่ได้เว้าบ่
โดย
อ๋ออันนี้กันนะเนาะว่าจิสร้างว่าแท้อันนี้เนาะ
ได้ว่า บ่หยอกเพิ่นบ่บ่จิตโอ
ว่าหยอกเด้เนาะ
โดยโดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องก็มีหลายอย่างอยู่เด้เนาะ
้ เอาจังใดก็สิให้บ่แสนบ่จิตเพิ่นตัดสินใจเลือกเอาเนาะกินตัวใดก็กินบ่
โดย
อย่า
ตาเป็น
โดย
อย่าเอาหวานหลายเด้อ
เอออ่า
มี
อืม
อ่าของหวานเนาะแล้วก็ขนมนี่ขนมทอดเนาะนี่เนาะ
โดยโดยโดย
นี่เอาซอยเราด้วยนี่
มีขนมทอดแล้วก็หมากเกี้ยงเนาะนี่
โดยมาเกี้ยงโดย
เอาซอยเรามาเกี่ยงเนาะ
หมากเกี้ยงข้าวต้มขนมโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขายใกล้สิเบิดแล้วนี่เนาะ
โดย <laughs>
ไปที่เช้าขึ้น
แต่เช้าวันนี้เต็มเลยบ่นี่กระต่าย
บ่เราบ่ได้ใส่ตัวเช้าเราใส่แต่แถวนี้
อ๋อใส่เฉพาะแบบว่าอยู่ข้างๆนี่
เต็มชั่วโมงนี่
โดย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  ฮะ
อ๋อแต่ว่านี่ยังบ่ได้ใช้นี่เนาะ
บ่บ่
เอ
โดย
อโดยโดย
เอานี่บ่เสียมซอยเรานะ
เออก็ได้แต่อยากเนาะนี่บ่ใช่อยากกินตัวนี้อยากกินนี่นะ
เอามาเกี้ยงบ่
เบิ่ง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 
โดยโดย
นี่อยากกินตัวนี้เห็นไหมเออมักจะดีนี่นะ
หวานนะมันหวาน
ทำดี
เนาะ
เอานี่
อยากตัวนี้เนาะอยากตัวนี้ก็สิกินตัวนี้ได้
โดย
มาเกี้ยงเด้อพ่อพี่น้องเด้อนี่
โดย
อยู่ทางนั้นอยู่ทางฝั่งนั้นเอิ้นมักส้มเนาะ
มักส้ม
ส้ม
มักส้มมาจิตเพิ่นอยากกินมะเกี้ยงพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์สิซื้ออันนี้ซอยเพิ่นเนาะนี่
โดย
อ่าอันนี้ข้าวหยังก่อยวะ
ข้าวกำ
ข้าวกำเลยกะ
กับสลีห่อกาบ
สีห่อกาบเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องข้าวกำกับมักสลีห่อกาบพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมมาใต้จ้ะมากินกันเนาะ
โดย
เท่าไรจ้ะอันนี้ทั้ง
รวมบ่นี่รวมมัน
รวมเบิด สี่สิบบาทเอ่อหกสิบบาท
หกสิบบาทบ่
โดยเงินบาทก็หกสิบบาท
ว่าว่าว่าเป็นเงินกี่เฮา
เงินกี่ก็สิบห้าพันกัน
สิบห้าพันโอ้สิบห้าพัน
โดยโดย
สิบห้าพันพ่อพี่น้องโอ้สิบห้าพันนี่เนาะก็คืออ่าทำอะไรได้กันอันน่ะอันน่ะอันห้าพันเนาะ
โดยโดยโดย
อันห้าพัน
โดย
บาทแม่นอยู่
โดยโดยก็คือเพิ่นไปหามาสาม สามมัน สามอย่างสิบเนาะ
โดย
เอากลับมาขายอันละห้าพัน
โดย
เอาก็ได้ห้าพันมาได้เลย
โดยโดย
เนาะ
ขายอยู่พ่อพี่น้อง
แม่นแม่น
เคยขายอยู่
แต่ก่อนก็เคยขายอยู่
แม่นแม่นว่าต้าว่าจิก็เคยขายเบิดพอไปหน่อยเนาะอยู่ในนี่ก็มีแต่แบบอ่าแบบอีหยังไงเอิ้นว่าจังไดก็ว่าต้า
ทำมาหากิน
ทำมาหากินคือกันเนาะ
โดย
เข้าใจเลยแหละว่าไปแต่ละมื้อ
โดยโดย
พ่อแม่พี่น้องกว่าจะได้ขาย
คำคำบ่บดบ่บ่อยากเมื่อได้พี่น้อง
โดยโดย
ลุกขึ้นเนาะ
เอายังเพิ่มเติมบ่ว่าต้าเอายังเพิ่มเติมบ่เอาอีกอันหนึงบ่
หรือว่าอ้าวบ่ทอดก็ได้นะ
โดยโดย
เอาเป็นจังไดเอาเอาเอาแนวมันบ่บูดเนาะช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าเอาเป็นหมักเกี้ยงก็อ่าก็ได้หรือว่าเอาเอานี่
โดยโดย
เนาะ
โดย
ช่วยเพิ่นอีกอันนึง
ใส่เพิ่นพอไปหน่อยเนาะใส่กันไปเนาะ
โดยโดยโดย
ใส่กันสู้ๆต่อไปเนาะ
โดยโดย
ซื้อช่วยนี่ก็ดีใจแต่เขาบ่ตา
แม่น
ขายแบบโอ้เข้าไปแต่ละเทียง
โดย
บางเทียงนี่ก็บ่ปากลำเลยก็มีพี่น้องบางเทียงก็
ก็เฮาเข้าใจเนาะเข้าใจเฮาก็เคยแบบว่าเคยเฮ็ดมาคือกันนั่นนะ
บางบางที่บ่ต้าเอามากินอยู่เพื่อเองพ่อพี่น้องขายบ่เบิด
เพราะว่าเฮาก็เคยเคยไปขายมาก่อนพี่น้องว่าแซงแต่ก่อนก็เคยขายเนาะแบบนี้
กำลังใจ
เคยขาย
สู้
เคยขายแบบว่าเป็นปลาทูเนาะปลาทูที่ว่าเฮาใส่มาแขกในการเลาะขายอะนะ
โดยโดย
ตามให้ตามหน้าของพระเจ้าเนี่ยเลาะขายไปที่ได้ไปเรื่อยเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิบ่ยามใดนะ
โดย
บางเทื่อก็จนค่ำบางเทื่อก็ได้กลับมาอีก
โดย
ก็บ่ได้นอนเนาะ
โดย
บางเฮาไปพ้อหม่องคนหลายเพิ่นก็ซอยเฮาหลายอะนะ
โดย
เออโดยก็จังใดก็สู้ต่อไปนั่นแหละเนาะเนาะ
โดยโดยโดย
โดยอ้ายเนาะเอิ้นอ้ายเนาะเป็นจังได๋มีลูกมีเมียมีครอบมีครัวแล้วบ่นี่ว่าได้เออ
มีแล้ว
มีลูกจักคนน่ะนี่
สามแล้ว
สามคน
โดย
เออ
ขายเลี้ยงครอบครัว
อันนี้ครอบครัวเพิ่นกับพ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดย
แต่ว่าลูกมันขยันพอสมควรเพิ่นกันเนาะ
โดย
เอออาชีพหลักไอ้ดีนี่คือเฮ็ดหยังจ้ะ
กะอันนี้ขายนี่
ขายนี่บ่
โดยโดย
ตะกร้าเฮ็ดบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดนาเอง
อืม
โดยน้ำนากัน
ยามนาก็เฮ็ดนายามแล้งก็
สามน้ำหน้าเนาะ
โดยโดย
ยามแล้งเฮาก็มาแบบนี้เนาะอันนี้
โดยโดย
อ๋อโดยโดย เออโอเคซะเนาะ
โดย
ผมขอบใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อจังไดก็โชคดีเด้อ
โดยโดยโดย
สู้ๆต่อไป
โดยโดย
เพราะว่า
อ่าขอบคุณขอบใจหลาย
ถ้าเฮาสิไปโอ้ไปร่มดนกะ
โดย
สิขายบ่ได้
แม่เพิ่น
โดยโดยโดยอะไร
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ โอ้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสู้ต่อไปเนาะ
โดยโดยโดย
ไปสิเบิดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ยังหลายอยู่นะ
ยังหลายเติบได้นี่
ออต้ากับซิมเลยแหละผมเนาะ
แซ่บบ่บ่ตาใส่เบิ่งอ่ะมากินเบิ่งดู
แซ่บอยู่ พูนอยู่เวลาเราแซ่บอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ไปรับมาอีกเจ้า
พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็ได้ไปเนาะนี่
ต้องเร่งขายให้มันเบิดก่อนเที่ยงก่อนเพล
กินอะไรให้อ้วนพอพี่น้อง
สวยเกินไปกะบางของบางสิ่งบางอย่างเนาะ
บ่จิใส่ก่อนหมู่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กระบูดกระเน่าพ่อแม่พี่น้องบ่จิตเพิ่นก็กินแล้วบ่กิน
ถ้ากันอยากเข้าตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเนาะ
โดย
เขาก็อ่าได้สัมภาษณ์อันเอื้อเดือนไปที่พ่อแต่ว่าเขาก็อยู่ห่มแล้วมื้อนี้อันพ่อค้าเพิ่นมาขายก็ได้ซื้อขนมอะไรกินอยู่ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ยังพากันมาต่อเนาะ
แต่ยังน้อยนี่ก็โอ้ยแม่ซื้อมาต้อนห่อกอกห่อกาบสิก็โอ้ยดีใจแหละพี่น้องเอ้ยอืมเนาะก็สิแม่นแซ่บก็
ขอบใจบ่คือหลายเนาะ
แต่แต่ก่อนบาต้าก็เคยขายอยู่ประมาณสองเดือนแหละพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าแล้วดำนาปุ๊บ
ไทยเห็นหูน้ำเลยล่ะไทยเห็นหูน้ำแน่เหรอ
บาวต้าแล้วดำนาปุ๊บบาวต้าก็เออไปรับเขาเจ้ามาขายก็เข้าใจดีแล้วเนาะว่าไปแบบนี้นะเมื่อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปผ่านมือผ่านเว้นลัดตรงให้ทงหน้าบางเจ้า
ซื้อได้ได้มื้อนี้
บางเจ้าเข้าไป
ซื้อกับข้าวมื้อนี้
ได้
บางเจ้าเข้าไปก็
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าน้ำแน่บ่เว้าน้ำแน่คือบาวต้าเนาะผู้ใดอยากก็ซื้อซอยผู้ใดบ่อยากก็แล้วไปก็โอ้นี่ก็ดีใจ
ผมรู้สึกได้บ่พี่น้อง
โดยดีใจที่เห็นเนาะอ้ายเพิ่นก็ขยันทำมาหากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวโดยความบริสุทธิ์พ่อแม่พี่น้องหาเงินแบบบริสุทธิ์แต่ละคนเนาะต้อง
ม่วง
สู้ซนทนชีวิตไปนี่แหละเพราะว่าถ้าชีพนอนแต่คอยวาสนาสีหังสีมีถึกเลขสี่ร้อยล้านโอ้บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ก็
ตอนนั้นก็ต้องดิ้นรนต่อไปเนาะ
หัว คือกันกับอ่าบาวต้าบาวจิตบาวแซนนี่แหละออกจากบ้านจากเฮือนมาก็แต่เจ็ดแปดโมงพ่อแม่พี่น้องกลับเมื่อกับพุ่นและเจ็ดโมงแรงแปดโมงแรงพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ก็
ได้ครับอ่ามื้อนี้ก็เฮาก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่บางทีฮอกะหวานดี
จังใดก็
แซ่บ
จังใดก็จงไว้ให้บาวต้ากินเด้อ
ได้ได้ยังไงอยู่
มือกล้องบาวต้าก็ได้เออเอ้าก็คือว่าตอนนี้ก็หิวข้าวเลยก็เริ่มห่วงๆนะกินเลยเนาะบาวต้า
บ่ตายหิวข้าวพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเนาะโอ้
จังใดก็เฮาก็สิไปหากินข้าวต่อบ่บาเสร็จกินข้าวแล้วเนาะอยากข้าวแล้วโอ้ย ก็มานำกันก็ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดขาดคนใดคนหนึ่งไปแต่ละมื้อก็มันบ่ม่วนพ่อแม่พี่น้องไปนำกันเคยไปนำกัน
อือฮึ
เพราะว่าถ้าขาดบ่าวแสนไปนี่มื้อใดภาพสีสั้นๆเบลอๆนี่ก็แม่นแหละพ่อแม่พี่น้องแม่นขาดบ่าวแสนแหละเพราะว่าไม้กันสั่นอันเดียวตอนนี้บ่าวต้าบ่าวจิตก็
นำกันเนาะ
อ่ากำลังเก็บหาเก็บซิปกันอยู่บ่าวจิตก็อยากได้อะบ่าวต้าก็อยากได้อะเดี๋ยวก็มีบ่าวแสนอ๋อกินข้าวกำ
นี่พ่อแม่พี่น้องข้าวก่ำ
เนาะก็ทั้งฝั่งพี่น้องอ่าบ้านทั้งฝั่งไทยเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเอิ้นข้าวกำคือกันบ่เนาะนี่เนาะ
เอิ้นข้าวก่ำคือกัน
ข้าวกำบ่โอ
อัน้นี้เพิ่นสิผสมกับข้าวเหนียวเด้บ่มีแต่ข้าวก่ำ
โอ้ผสมข้าวเหนียวบ่
แม่นสิบ่มีข้าวก่ำแบบอ่าร้อยร้อยปานใด
โอ้
แต่เพิ่นผสมกันนั่นนะ
บ่ร้อยปานใดเนาะ ผสมกัน
แม่นถ้าว่ามีแต่ข้าวก่ำนี่มันสิเป็นแบบ
มันสิดำรวดเลยบ่
มันสิดำล้วนเลยแต่ก็
แบบแบบจั่งใดเพิ่นเพิ่นมาย้อมสีบ่หรือว่ามาทับกันเลย
มันมี บ่แม่นย้อมสีเพิ่นว่าเพิ่นมาปนกันนั่นนะ
โอ้ปนกัน
ปนกันกับข้าวก่ำแล้วเพิ่นเอาเอาข้าวก่ำใส่ส่ำหนึ่งแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาใส่ปนใส่นำหั้นนะ
โอ้โดยโดย
มันก็ได้เป็นสีเดียวกันบ่
แม่นเป็นสีเดียวกัน
เฮ็ดบังคลามเนาะ
แม่น
ยัดยัดบังคลามอะนะโอ้คักๆ
ไปพ่อพี่น้อง
อืมแซ่บดีพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
โอ้หอมเด้ข้าวกำ
อืมโดยโดยอะ
บ่จิตจะไปกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อ
โอเคซั้นเนาะพ่อพี่น้องบ่แสนก็สิได้เดินทางกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเราก็สิเดินทางไปกินข้าวแล้วก็สิกลับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย
เอ้ยสบายดีคือกันเด้อพ่อพี่น้องเด้อไปก่อนเนาะ
<laughs> สบายดีเนาะ วาต้าก็สบายดีกันเด้อเนาะแต่เป็นมือกล้องพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> โดยโดยอ่ะจังใดก็ ให้สู้ๆบ่แสนก็ได้เนาะสู้ไปนำกันมีหยังก็อย่าลืมได้อบ่แสนเอ้ย
โดยโดย โดยโดย
ขี่รถใหญ่นำมาเสียดิ
<laughs> เนาะ
อ่ะสบายดีเด้อบ่ตา
อ่าสบายดี